สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตหลังเกมชนะแบบหืดจับกันครับ ภาพรวมของเกม แผนออกสตาร์ทของอาร์เน่สลอตเป็นสูตร สี่ สอง สาม หนึ่ง ฟูลแบ็กฟริมปอง เคอร์เคเซส คู่เซนเตอร์ ฟานไดโกนาเต้ คู่กลางมักอาลิสเตอร์ โซโบสไล แนวรุกซ้ายถึงขวา กักเปโอ เวิร์ส ซาร่า และเอกิติเก้ยืนหน้าเป้า สกอร์ไหลเป็น หนึ่งศูนย์ ฮูโกเอคิติเก้นาทีที่ สามสิบเจ็ด สองศูนย์ โคดี้กักโปนาทีที่ สี่สิบเก้า ส่วนบอร์นมัธมายิง สองหนึ่ง และ สองสอง จากอองตวนเซเมนโยในนาทีที่ หกสิบสี่ และ เจ็ดสิบหก เฟเดริโกเคียซ่ามายิงให้ลิเวอร์พูลนี่เป็น สามสอง และ สี่สอง จากโมซาร่านาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ เนื้อหาในเกมเกมชัดมากลิเวอร์พูลคุมครึ่งแรกและต้นครึ่งหลังขึ้น สองศูนย์ ก่อนดวลบอลมัดของออนโดนีอียาราโอลาเพรสสวนกลับรัวจนตีเสมอ สองสอง ช่วงนาที หกสิบถึงเจ็ดสิบหก แต่ทีมแก้เกมด้วยการเปลี่ยนสำรองอย่างเคียซ่า โรเบิร์ตสัน เอนโด ประมาณนี้ จนปิดเกมได้ท้ายเกมประตู สามสอง ของเคียซ่า และ สี่สอง ของโมซาลาห์บรรยากาศเกมมีช่วงหยุดอยู่ชั่วคราวจากเหตุรายงานการเหยียดผิวใส่เซเมนโย และมีพิธีไว้อาลัยต่อดิโอโกโจตาเป็นค่ำคืนที่อัดแน่นด้วยอารมณ์ความรู้สึกตามรายงานหลายสำนักข่าว จุดเด่นต้นเกมรับ ดันสูง และเพรสสลับจังหวะทำให้บอลมัดเสียบอลในโซนกลางบ่อย และเอกิติเก้บวกกักโป ใช้พื้นที่กึ่งซ้ายได้ดีมาก ลูก หนึ่งศูนย์ และ สองศูนย์ มาจากการวิ่งลึก พักบอลของเอคิติเก้กับการจบเฉียบของกักโป จุดเปลี่ยนของเกมปัญหาคือ นาที หกสิบ โดมินิกโซโบสไลไปเล่นจะจ่ายให้ฟอเรียนเวิร์สจ่ายพลาดโดดโต้กลับ ช่องว่างหลังฟูลแบ็กกับจังหวะเปลี่ยนจากบุกเป็นรับช้า เปิดทางให้บอลมัดสวนลึก โดยเฉพาะฝั่งขวาหลังมีการเปลี่ยนตัวนำไปสู่ สอง ประตูของเซเมนโยที่มาจาก transition เร็ว ลากฉีกแนวรับยาวๆจากแดนตัวเอง และนาทีที่ เจ็ดสิบหก ก็เสียจาก transition เช่นกัน ซาร่าจ่ายให้โดมินิกโซโบสไลจับบอลไม่ได้ จึงโดนสวนกลับเป็นประตูตีเสมอ สองต่อสอง สล็อตใช้ไม้ตายจากมานั่งสำรอง เคียซ่าลงมาสร้างมิติการจบสกอร์ หรือหาพื้นที่เสาไกล และอวนเล่เป็น สามสอง ก่อนซาร่าปิดกล่องนาที เก้าสิบบวกสี่ บอลสวนกลับที่เอนโดจ่ายให้ ข้อดีในเกมนี้ แนวรุกหลากหลายและ depth แน่น เอคิติเก้หนึ่งประตู ทำงานพักบอลและฉีกวิ่งได้เด่น กักโปจบคม เคียซ่าลงมาซัดชัย ช่วงทดเวลาซาร่ายังคมกริบ แอสซิสต์โดยเอนโด การตอบสนองหลังโดนตีเสมอ mental เกมดีมาก เปลี่ยนแท็กติกและตัวแล้วทวงโมเมนตัมคืนใน สิบ นาทีท้าย สร้างโอกาสมากกว่าอย่างชัดเจนของบอลประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ยิงเข้ากรอบ สิบต่อสาม ข้อเสียที่ต้องแก้ไขอีกมาก เกมรับยาม transition ฟูลแบ็กดันสูงพร้อมกันบ่อย ทำให้ครึ่งช่องข้างเซนเตอร์ถูกเจาะ ในเคาน์เตอร์โดยเฉพาะช่วงหลังนาที หกสิบ control มิดฟิลด์นาทีกลางครึ่งหลัง คู่กลางปล่อยให้บอลมัดต่อเกมตั้งรับลึกแล้วสวนเร็วได้ถี่ ยังต้องหาสมดุลจับจังหวะบุกหรือช้าเพื่อตัดเกม เกมคุมสกอร์จาก สองศูนย์ กลายเป็น สองสอง ง่ายไป นี่คือโจทย์ที่ต้องกลับไปแก้ไขอีกมาก การให้คะแนนนักเตะลิเวอร์พูลทั้งตัวจริงและสำรอง อาริซอน หก เซฟแต้มหน้าที่โดน สอง ลูกจาก transition เร็ว จังหวะยากล้วนๆ เยเรมีเฟลิมปอง หก พลังวิ่งสูงเติมเก่ง แต่หลังชั่วโมงเกมมีช่องว่างฝั่งขวา ถูกถอดนาทีที่ หกสิบ อีบราฮิมาโกนาเต้ ห้า อ่านเคาน์เตอร์บังช็อตช้า โดนดึงออกจากลายในจังหวะตีเสมอ เฟอร์จิลฟานไดหก คุมโซนลูกโด่งโอเค แต่จัดระเบียบลายช่วงโดนกดดันยังมีหลวม มิโรชเคอร์เคเซส หก ดุดันขึ้นเกมซ้าย มีเหยืองหนึ่งใบ ถอดนาทีที่ หกสิบ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เจ็ด ต่อบอลนิ่ง มีส่วนปลดล็อกประตูแรกและพาบอลขึ้นก่อนโดนถอดนาทีที่ เจ็ดสิบสอง โดมินิกโซโบสไล หก ขยันเชื่อมเกมแต่มีจังหวะเสียบอลจนโดนสวนเป็น สองหนึ่ง Recover ดีช่วงท้าย ฟอเรียนเวิร์ส หก เล่นระหว่างลายลื่นไหลแต่ยังไม่คมในพื้นที่สุดท้าย ถอดนาทีที่ แปดสิบสอง โมซาร่า เจ็ด ขู่ตั้งแต่ต้นเกม มีส่วนกระชอตประตู สามสอง และยิงปิดเกมนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ โคดี้กักโป แปด sharp มากลูก สองศูนย์ จบสวย และพาบอลขึ้นซ้ายได้บ่อย ฮูโกเอกิติเก้ แปด เดบิวต์โหด หนึ่ง ประตู บวกทำทางตลอด เล่นบู๊พักบอลได้ครบครบ สำรองวัตารุเอนโด เจ็ด ลงมาเปลี่ยน speed เกม ช็อต assist ให้โมซาร่าปิดกล่องสำคัญมาก แอนดรูโรเบอร์สัน หก เติมซ้ายพอได้ช่วยประคองช่วงท้าย โจโกเมส หก เพิ่มความนิ่งฝั่งขวาหรือครึ่งหลัง เคอร์ติสโจน เจ็ด ลงมาช่วย control จังหวะกลาง ยึดบอลและเปลี่ยนแกนดี เฟเดริโก เคียซ่า แปด super sub ตัวจริง volley เป็นประตูชัยนาทีที่ แปดสิบแปด สลับยืนกว้างแล้วจบคม Man of the Match มุมมองส่วนตัว เฟเดริโก เคียซ่า เพราะประตู สามสอง เปลี่ยนโมเมนตัมและผลการแข่งขัน รองลงมาคือเอคิติเก้ที่ยกระดับเกมรุกตั้งแต่ต้น สถิติหลักเพื่อภาพรวมลิเวอร์พูลครองบอลประมาณ หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบ สิบต่อสาม สะท้อนว่า create โอกาสได้มากกว่า แม้ช่วงหนึ่งหลุด control จนโดนตีเสมอ สอง ครั้งก็ตาม หลังเกมอาร์เนอร์สล็อตออกมากล่าวว่า เขาไม่อยู่แล้ว สล็อตยอมรับมองหาโจต้าตอนที่ลิเวอร์พูลโดนบอร์นมัธตีเสมอ สองต่อสอง อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมหงแดงลิเวอร์พูลยอมรับเขามองหาดิโอโกโจต้าตอนที่ทีมโดนบอร์นมัธตีเสมอ สองต่อสอง เพื่อหวังจะให้ลงมายิงประตูช่วยทีม แต่ก็ทำไม่ได้เพราะโจต้าจากโลกนี้ไปแล้ว ก่อนสุดท้ายหงแดงจะเอาชนะบอร์นมัธไปได้ สี่ต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สล็อตกล่าวว่า ตอนที่สกอร์เป็น สองต่อสอง คุณก็รู้ว่ากำลังมองหาผู้เล่นคนไหนลงมา ดิโอโกโจต้าไง แต่ผมไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุผลอันเลวร้าย อย่างไรก็ตามสล็อตตำหนิโดมินิกโซโบสไลที่โชว์ลูกเล่นจนทำให้ทีมเสียประตูแรกให้บอร์นมัธ มันเริ่มจากการเสียบอลโดมินิกโซโบสไลใช้ลูกเล่นซึ่งไม่จำเป็นเลย เมื่อคุณนำอยู่ สองศูนย์ แต่ตอนนี้เมื่อเรารู้ผลการแข่งขันแล้ว ก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว ตอนที่เรานำ สองศูนย์ เราคุมเกมได้ แต่จู่ๆก็มีจังหวะโต้กลับของพวกเขา และพวกเขาก็กลับสู่เกมได้ พวกเขาไม่ยอมแพ้ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน และสุดท้ายเราสมควรได้รับชัยชนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับ